มาแล้วจ้าตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดังๆใครยังไม่เห็นใครยังไม่รู้รีบมาดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะ วันนี้แอดมินก็ไปรวบรวมแนวทางใหม่ๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดใบฟ้า กลุ่มเลขเด็ดของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนซึ่งก็ได้ให้แนวทางชุด3ตัวมาแล้วนะคะนั่นก็คือ852 392 แล้วก็354นะคะ ต่อด้วยชุด2ตัว52 53 54 92 93และ94นะคะ ก็แคปเอาไว้ดูกันนะคะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามนะคะแอดใบฟ้าอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ เราก็ไปต่อกันที่อีกหนึ่งแนวทางนะคะ ชุดต่อไปแนวทางของแอดคนอุทุมพรนะคะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุด3ตัวโต๊ดนะคะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข597 595 591 507 505 501 697 695 691 607 605และ601นะคะ ชุดต่อไป2ตัวบนล่างนะคะ91กับ25นะคะต่อด้วยตัวกันหลุดนะคะ05 42 47 37 41แล้วก็61นะคะแนวทางแอดคนอุทุมพรนะคะ ชุดต่อไปคู่โต๊ดบนนะคะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข95 96 05และก็06นะคะแนวทางแอดคนอุทุมพรนะคะชอบชุดไหนก็แคปเอาไว้ดูนะคะมีด้วยกัน3ชุดนะคะชุด3ตัวแล้วก็2ตัวบนล่างและต่อด้วยคู่โต๊ดนะคะชอบอันไหนก็จดไว้ดูแคปเอาไว้ดูกันนะคะ ชุดต่อไปฟ้าสั่งรวยนะคะให้ตัวเด่นที่หลัก7นะคะให้3ตัวหางเดียวนั่นก็คือ479ต่อด้วยตัด2ตัวบนล่าง74 70แล้วก็79นะคะ ชุดต่อไปฝันเป็นจริงนะคะซึ่งก็เป็นของแท้1,000,000%นะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทาง3ตัวหางเดียว1พฤศจิกายนนั่นก็คือ602ตัด2ตัวก็60 02แล้วก็62นะคะฝันเป็นจริงนะคะ ต่อด้วยรัฐบาลไทยไม่ต้องกลับนะคะงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนให้วิ่งล่างที่หลัก7นะคะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข72 76 79 73 71และก็78นะคะรัฐบาลไทยไม่ต้องกลับนะคะเอาตรงๆเลยนะคะคุณผู้ชม ชุดต่อไป แนวทางแอดนิวตันนะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางรัฐบาลไทยตัวเด่นที่หลัก9หลัก8หลัก7แล้วก็หลัก3นะคะ ชุด2ตัวบนก็ได้แก่30 31 34 35 36 39และก็98นะคะ ต่อด้วยชุด3ตัว873นะคะให้หางเดียวนะคะตัด2ตัวก็73 83และก็87นะคะ แอดนิวตันให้วิ่งที่หลัก7กับหลัก3นะคะ ชอบก็จดไว้ดูกันเลยนะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะและที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆด้วยนะคะคุณผู้ชมแอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ